So you kissed a girl just 'cause you wanted to.
ลิลี่ โอ้ยอยู่นิ่งๆหน่อยลูกขา ลูกขา ลูกขา เช้ามาก็วุ่นกับน้องลิลี่เลยนะคะ หืม อะไรลูก โดลาคะ โดลานี่แบบเริ่มเข้าใกล้น้องแล้วนะคะ แต่เขาไม่แบบไม่ไม่ไม่ทำอะไรน้องนะคะ ก็โอเค คือคนอื่นยังอยู่ชั้นสามนะคะ มีโดลาเนี่ยเขากระโดดออกมาเองได้ <laughs> เขาก็เลยแบบว่าแบบอิสระมากจะไปไหนก็ไปได้หมด เดี๋ยวสักพักหนึ่งค่อยให้เด็กๆชั้นสามลงมากันนะคะ ให้เขาค่อยๆคุ้นเคยกันไปทีละนิด
You think, yeah. Na, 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 na. So you came home late just 'cause you wanted to. Your mom's still awake with her heart in two. She started, where have you been? It's half past two. Only because you came home when you wanted to.
บ๊ายบายลูกบ๊ายบาย
You think you're young and smart, got no responsibility in this world. But if you're young and smart.
ตื่นแล้วเหรอคะลีลี่ คือลูกหมาค่ะต้องนอนประมาณวันละ สิบแปดถึงยี่สิบ ชั่วโมงนะคะ ก็เลยต้องแบบให้เขาอยู่ในนี้เพื่อนอนหลับค่ะ แล้วแบบพอตื่นก็ออกมาเล่น อันนี้กระเป๋าใส่ขนมนะคะ สำหรับให้ตอนที่ฝึกเท่านั้นน่ะ เป็นตับแห้งนะคะ เอามาฉีกเป็นชิ้นเล็กๆ ก็คือเดี๋ยวเราจะแบบว่าฝึกเรียกให้เขามาหานะคะ ถ้าเขามาปุ๊บ คือเรียกหมาแล้วมา หมาต้องได้รับความแฮปปี้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ค่ะ เพราะฉะนั้นเวลาเรียกเขาจะได้มาหาเราใช่ไหมคะ ไม่ใช่แบบเอาเรียกแล้วก็พาเข้ากรงจับไปหาหมออะไรอย่างเงี้ย เขาจะรู้สึกว่าเฮ้ยการถูกเรียกอ่ะ คือแบบจะไม่แฮปปี้อ่ะ อะไรอย่างงี้ไม่ได้ ก็เลยต้อง ร้อยเปอร์เซ็นต์ เรียกปุ๊บได้ของกินอะไรอย่างเงี้ยจะมาฝึกตอนแรกๆนะคะ แรกๆต้องใช้อาหารล่อ แล้วพอเดี๋ยวเขาโตไปเขาก็จะมาเองโดยอัตโนมัติค่ะ ลิลี่ โอ้ยเด แล้วต้องใช้คำว่าโอ้ยเดเป็นคำสั่งลานะคะ ไม่ไม่เรียกชื่อเฉยๆ ลิลี่ โอ้ยเด ลิลี่โอ้ยเด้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 ไอ อีโกอีโกอืมเก่งมากลูกอืมเก่งมากเก่งมาก พอเขามาก็ให้อาหารแล้วก็ชมชมชมไปนะคะ อะไรลูกหนูสนใจพี่โดราจังหรืออะไรฮะ อืม อะไรอะอะไรอะฮะ อยากเล่นกับโดราจังหรือเปล่า
You kissed a girl just 'cause you wanted to. Mm. Not thinking about what you made her do. She started doing her hair and makeup.
นี่แบบป๊าป่าสั่ง hand gel มานะคะ เยอะแยะไปหมด คาดว่าต้องใช้กับหมาแน่ๆเลยค่ะ คือที่ตอนโควงโควิดนะคะ ไม่เคยสั่งอะไรแบบนี้มาเลย ชัวร์ๆสงสัยเอามาใช้กับลิลี่ ไว้ทำความสะอาดอะไรอย่างเงี้ย
See in this world, but if you're young and smart, you should know better. Don't get laid back, 'cause you're not that cool. Don't think you're safe and sound walking around breaking rules. I bet your parents
ก็เดี๋ยวไปรษณีย์เขาจะมารับของค่ะ ยังเตรียมของไม่เสร็จค่ะ แต่ว่าต้องออกไปเตรียมเงินมาจ่ายค่าส่งก่อนนะคะ นี่ป้าป่าเขาอยู่บ้านนะคะ ให้เขาเฝ้าลิลี่ไปค่ะ ก็มาที่แม็กวาลูนะ เพราะว่าแบบใกล้บ้านที่สุดค่ะ ไม่ถึงห้านาที ซื้อยากิโซบะไปให้ป้าป่านะคะ ป้าป่าแบบไปทำฟันมาแล้วแบบเจ็บฟันค่ะ เลยต้องกินอะไรแบบแนวนี้นะคะ นี่ค่ะ เราก็แบบเปิดดู YouTube เรื่องหมาทั้งวันนะคะ นี่ใต้โซฟานะคะ ตอนแรกน้องแมวทำพังเละมาก เมื่อกี้ป้าป่าไปซื้อของมาซ่อมให้นะคะ เพราะว่ากลัวลิลี่จะไปกินพวกแบบเศษใต้โซฟา สวยแล้วตอนนี้ แมวแมวของเราก็เริ่มชินน้องขึ้นมานะคะ ก็มานั่งมาอยู่กันแถวนี้ ทุกคนกำลังมอง น้องลิลลี่เขาวิ่งอะไรของเขา ใช่ไหมลูก
Don't get laid back, 'cause you're not that cool. Don't think you're safe and sound walking around breaking rules. I bet your Parents are worried sick.
กลับมาก่อนเพื่อนเลย นี่นะอะไรอะลูกหนู หนูไปเก็บแมลงมาได้เหรอที่บอกไปกับโรงเรียนน่ะเหรอลูก นี่ค่ะ ปล่อยน้องไปแล้วค่ะ เหมือนกับว่าวันนี้ที่โรงเรียนเขาพาไปจับแมลงอะไรสักอย่างหนึ่งนะคะ นี่พอกลับมาบ้านก็เลยเอามาปล่อย วันนี้ลิคุบอกว่าจะไปเล่นบ้านเพื่อนนะคะ ซึ่งเป็นคนที่เราแบบไม่รู้ไม่คุ้นว่าคือใครและบ้านอยู่ไหน ก็เลยต้องแบบไปดูก่อนว่าบ้านเขาอยู่ไหน แล้วแล้วนั่นคืออะไรวิ่งมาทำไมอะอะไรอะไร ไม่หนูไม่ต้องวิ่งมัมหมาจะเหนื่อยไงหนูก็เดินไปพร้อมกับมัมหมาเนี่ยแหละ ไม่ต้องมาอยากวิ่งโอ้ย
自転車。
มากับเขาทำไมเนี่ย
え
ว่าแต่ลิคุรู้จากบ้านเพื่อนไหมคะเนี่ยว่าบ้านอยู่ไหน ตรงนี้เหมือนจะเป็นโรงเรียนสอนเปียโนค่ะ
どこだ？
โอ้ยลิคุพาเรามาผิดทาง เนี่ยค่ะเจอเพื่อนเพื่อนเขาเลยบอกว่าไปทางนู้น โอ้ยต้องวิ่งตามเด็กค่ะ โอเคค่ะ ส่งลิคุที่บ้านเพื่อนเรียบร้อย ทีนี้เราก็เดินกลับนะคะ
ごぼうだ。
ชมสวนนะ อันนี้คือเขาแบบไม่ได้ปลูกขายแบบว่าปลูกเป็นงานอดิเรกอะไรเงี้ยค่ะ คนแก่ญี่ปุ่นเขาชอบปลูกผักปลูกอะไรของเขาไปนะคะ
うん、トウモロコシ行ってけ。
อันนี้แบบเป็นอะไรเอ่ย
うん
ข้าวโพดเนาะข้าวโพด
うん。これ多分スイカ。
ฝั่งนี้ก็มีนะคะนี่
多分スイカだ。
ปลูกหลายชนิดเลย
スイカ。ごぼう。
เหรอ อ๋อโกโบ
これはそうだ。人だ。
อ๋อ อันนี้พริกค่ะ
で、これごぼう。
โกโบ
で、これはわかんない。あの、えー、じゃがいも。
อันนี้มันลูกอะไรอะลูก กินได้หรือเปล่าเนี่ย
多分
อันนี้โรงงานอะไรไม่รู้นะคะ เส้นอะไรขาวๆก็ไม่รู้นะ โอ้โห บ้านนี้ปลูกอาจิไซแบบสวยมาก ต้นใหญ่งามมาก เดินกลับบ้านกันต่อนะ จริงๆก็ ก็ไกลนิดนึงมั้งคะเนี่ยบ้านนี้ แต่แต่ไม่เคยเห็นลิขุเล่นกับคนนี้เลยสงสัยเพิ่งจะมาเล่นกัน อันนี้ไดกงปะเนี่ยลูก
ただ、何こう言ってんの？
อันนี้คือเทนริเคียวนะคะ เทนริเคียวก็คือเป็นศาสนาหนึ่งของญี่ปุ่นนะคะ
あ、何わかんない。
อยู่ที่นารานะคะ
なら、なんでこう言って
ใช่ อยู่ที่นารา แต่ว่าเขาก็มีสาขาไปทั่วประเทศทั่วโลกอะไรอย่างเงี้ย ที่เมืองไทยก็มีนะคะ
なんでなんで言ってんの？
มาแล้วลูก ป๊าป่ากะลินะ มาทำอะไรกันเสทำไมไปนานใช่ไหม มามา กะเลโอ อืม บ้านเพื่อนลิคุณหนูไม่รู้จักมั้ง มาหมาก็ไม่ค่อยรู้เหมือนกันอะ อืม ระหว่างที่ลิคุไปเล่นบ้านเพื่อนนะคะ เราก็จะออกไปซื้อของกันค่ะ ของสำหรับน้องลิลลี่นะคะ ป้าป่าเขาอยากไปซื้อ
犬見る。
ก็มาที่ร้าน pet shop อีกแล้วนะคะ ช่วงนี้อาจจะมา pet shop บ่อยหน่อย อืม คือเราจะมาซื้อสายจูงค่ะ ไปฝึกจูงในบ้านนะคะ คือยังออกไปเดินเล่นนอกบ้านไม่ได้ เพราะว่าเพิ่งฉีดวัคซีนมาแค่เข็มเดียว จะต้องรอให้ฉีดวัคซีนครบ สาม เข็มนะคะ ถึงจะออกไปเดินเล่นตามที่ต่างๆได้ แล้วก็ ก็คือตอนนั้นก็คงจะประมาณสัก สอง เดือนนะคะ แต่ป้าป๋าบอกว่าเราควรจะแบบฝึกเดินเล่นในบ้านไปก่อน ก็เลยจะมาซื้อแบบนี้นะคะ
あ、え
อันแบบนี้คงต้องใช้ตอนน้องโตอะลูก
これで多分、これじゃ。
อันนี้ยัง อันนี้คือแบบตอนโตเลย
え、何？
คือจริงๆมันต้องใช้แบบนี้นะคะ แบบที่แบบใส่ ใส่ตรง ตรงไหล่ตรงตัว แต่ว่าน้องเขายังเล็กมาก ถ้าเราซื้อแบบเนี้ย มันต้องเปลี่ยนไซส์ตลอด จนกว่าจะได้ออกไปเดินเล่นจริง ก็เลยยังไม่ซื้อแบบนี้นะคะ เราก็จะใช้แบบ เอ่อ ปลอกคอที่เรามีอยู่ แล้วก็ใช้สายอันนี้จูงเล่นในบ้านเฉยๆค่ะ อ๋อ อืมๆ
これぐらいで。
อ๋อ โอเค โอเค
これでも
うん、それでもいいよ。
え
คือแบบ อ้าว ทำไมไม่ซื้อให้น้องเปลี่ยนไซส์ไปเลย
長さがあるんだ。
เนื่องจากว่าของพวกนี้ไม่ถูกนะ แพง
長さがあるんだ、これ。
เนี่ยแค่สายธรรมดาอย่างนี้นะคะ สองพัน เยนน่ะ สายธรรมดามาก สองพัน เยน ใช่ค่ะ แต่ถ้าเราซื้อแบบนี้นะคะ เนี่ย สามพัน เยน เพราะฉะนั้นเลยบอกว่า ต้อง ต้องซื้อตอนน้องโตก่อน อะไรลูก อะไร เจ็บ เจ็บ โอ้ย อย่างที่บอกว่าของสัตว์เลี้ยงเนี่ยค่ะ แพงกว่าของเด็กค่ะ เสื้อผ้าหมาก็ยิ่งแพงนะคะ แพงกว่าของลูกค่ะ อืม สรุปซื้ออันนี้นะคะ ลองเฉยๆ อันนี้ถูกสุด <laughs> ถูกสุดพันเยน เสื้อเราไม่ซื้อลูก เด็กเรามันไม่ใช่เด็กที่จะมาใส่เสื้อลูก อันนี้เขาจะแบบแบบหมาเล็กหมาเล็ก
家の。
ก็มาซื้อแค่นี้ล่ะค่ะ อันเดียว <laughs> มาแวะจ่ายบิลที่ Family Mart ต่อนะคะ ลินาซื้อได้ประมาณหนึ่งชิ้นนะลูก มาจ่ายบิลนะคะ ต้องแบบกดที่เครื่องนี้ค่ะ อ๋อ น้ำออกใหม่เนาะ Black Thunder ก็เป็นน้ำที่หมาชอบเหมือนกัน หมาเอาด้วยละกัน นี่นาด้วยเหรอคะ โอเค โอเค หมาก็ชอบ
Walking round, breaking rules. I bet your parents
อุ๊ยน่ารักมาก
That's not as cool as you think. Not as cool as you think, yeah. Na, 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 Nah, nah. So you came home late just 'cause you wanted to.
เดี๋ยวต้องให้น้องเขาไปโรงเรียนสอนสุนัขนะคะ แต่เขายังไม่รับค่ะ ต้องอายุสามเดือนขึ้นไป ก็จองโรงเรียนไว้เรียบร้อยนะคะ เดี๋ยวเดือนหน้าพาไป ซึ่งก่อนที่จะพาไปเราก็ฝึกเองไปก่อน คือการเดินเล่นนี่ก็ต้องสอนฝึกเขานะคะ ว่าต้องเดินข้างๆเราต้องอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เขาจะมีวิธีซึ่งเรายังไม่รู้ เดี๋ยวตอนสามเดือนพาไปเรียน อันนี้คือป้าป่าบอกว่าป้าป่าจะมาฝึกเองตามอินเทอร์เน็ตไปก่อนว่าเขาทำยังไง ถ้าน้องหมาแบบไม่ได้ฝึกเวลาไปเดินเล่นอะไรเงี้ยเขาก็จะแบบตามใจฉันนะอยากไปไหนก็ไปกระชากไปแล้วก็ไปกระโจนใส่คนนู้นคนนี้อะไรเงี้ยเพราะฉะนั้นการจะพาหมาไปเดินเล่นก็ต้องฝึกก่อนนะคะ อะไรคะทุกคน ขาจัสมิน น้องมิโลมานอนสบายเลยนะหืมอะไรหืมหืมคือน้องแมวก็แล้วแต่เขาจะอยู่นะคะ บางตัวก็ลงไปชั้นหนึ่ง บางตัวก็อยู่ชั้นสอง หรือไม่ก็ชั้นสาม คือเราก็แบบปล่อยฟรีสไตล์อยากอยู่ตรงไหนก็ได้ เพราะฉะนั้นเหมือนว่าถ้าตัวไหนเขาเกิดไม่ถูกกับน้องลิลี่เขาก็อยู่ชั้นสองชั้นสามก็ได้ค่ะ เพราะว่าคือบ้านมันก็มีมีที่ให้อยู่กันทุกคนนะคะ ก็ไม่เป็นปัญหาอะไรนะคะ อนาคตอาจจะมีคนที่แบบเออเล่นกับลิลี่ได้ก็ได้ เพราะว่าอย่างตอนนี้ทุกคนก็ไม่ได้แบบไปกลัวไปขู่น้องอะไรเลย
So you kissed a girl just 'cause you wanted to.
เจสซี่ นี่ค่ะทุกคนก็เริ่มแบบเริ่มจะคุ้นเคยกับกลิ่นน้องแล้วนะคะ ก็เริ่มใช้ชีวิตกันปกติ เจสซี่ค่ะ เจสซี่ก็ชอบนอนบนโซฟานะคะ และนั่นค่ะ น้องมารุ มารุนี่จะเห็นว่าเขาจะแบบไม่ไม่กลัวไม่อะไรน้องตั้งแต่วันที่มาแรกๆเลยค่ะ ตอนนี้ก็นู่นไปนอนอยู่ข้างบนนั้นแล้วค่ะ คือวิธีการเลี้ยงหมาเนี่ยนะคะ ของบ้านเราก็จะเป็นการเลี้ยงแบบชาวญี่ปุ่นค่ะ คนญี่ปุ่นเขาสอนกันยังไงก็ทำตามเขานะคะ ก็คือเขาบอกว่าตอนที่รับน้องมาใหม่ๆ ในช่วงสัปดาห์แรกให้อยู่ในคอกหรืออะไรตลอดค่ะ ก็คือเพื่อป้องกันเกี่ยวกับเรื่องร่างกายนะคะ แบบเหมือนเพิ่งย้ายบ้านอะไรเงี้ย ก็ให้แบบอยู่ในที่นิ่งๆ แล้วก็ป้องกันไม่ให้เล่นกับหมามากเกินไป โดยเฉพาะบ้านที่มีเด็กๆนะคะ แล้วก็แบบว่ากันการว่าแบบเออเขาไปกัดนู่นกัดนี่อะไรแบบไม่รู้เรื่องรู้ราวอะไรประมาณเนี้ยค่ะ แต่บ้านเราไม่ทำอย่างนั้นนะคะ ก็คือบ้านเราก็จะครึ่งๆอะแล้วก็ลูกหมานะคะ ตั้งแต่เกิดจนถึงประมาณสี่เดือนนะคะ เขาจะนอนเยอะมาก วันหนึ่งนี่นอนประมาณ สิบแปดถึงยี่สิบ ชั่วโมง แปลว่ามีแค่ตื่นมากินข้าวมาเล่นแป๊บๆๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วนอกนั้นคือนอนหมดเลย เพราะฉะนั้นเราก็ให้เขานอนในนี้นะคะ คือต้องแบบคนญี่ปุ่นต้องมีคอกหมาค่ะ เพื่อแบบว่าให้เขาคุ้นชินกับการอยู่ในคอก เช่นเวลาที่เราไม่อยู่บ้าน เขาก็อาจจะเอาไว้ในคอกอะไรค่ะ เหมือนหลายคนนะคะ เวลาเขาเลี้ยงแมว บางบ้านถ้าเขาไม่อยู่บ้านเขาจะเอาแมวไว้ใน ใน ในกรงแมวอะค่ะ แล้วก็แบบเวลาฉุกเฉินเกิดแผ่นดินไหวเกิดอะไรขึ้นมา เพื่อให้หมาคุ้นชินว่าจะต้องอยู่ใน ในที่แคบในกรงในบ้านอะไรอย่างงี้นะคะ ก็เลยต้องฝึกกันไว้ตั้งแต่เด็กๆอะค่ะ บ้านเราก็ไม่ได้ทำเหมือนเขาอะค่ะ ที่แบบว่าให้อยู่ในคอกตลอดเวลาอะไรอย่างงี้นะคะ คือเราก็ให้เขาออกมา ให้คุ้น คุ้นชินกับบ้านกับสภาพแวดล้อมและแมวแมวนะคะ แล้วก็ให้ไปนอน นอนสิลูก <laughs> เดี๋ยวค่อยออกมาใหม่นะ ออกมาครึ่งชั่วโมงแล้วก็ไปนอนอย่างเงี้ย อ่ะนอนนะลูกนะ แล้วค่อยออกมาใหม่ คนนี้ตื่นไม่ได้ ตื่นปุ๊บจะแบบอยากเล่นทันที รักคนมาก ไม่มีความกลัวอะไรเลย ใช่ไหมคะ ลูกหมา อ่ะ นอนต่อลูกนอนต่อ <laughs> เจสซี่คะ มองน้องอยู่เหรอคะ นี่ค่ะ ทุกคนก็แบบมาอยู่ข้างล่างกันตามปกตินะคะ ชินน้องกันแล้วนะคะ มิสจัสมิน
ジャスミンだ。
So you kissed a girl just 'cause you wanted to. Mm. Not thinking about what you made her do. She started doing her hair and makeup, oh, just for you. Only because you kissed a girl when you wanted to. You think you